สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ First ครับจากรายการ The Peak Talk ครับ วันนี้ครับผมมีข่าวมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Nikon ZFC นะครับซึ่งเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Nikon ซึ่งเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้นะครับก็จะมีดีไซน์นะครับที่เป็นเอกลักษณ์รูปลักษณ์นะครับเหมือนพวกกล้องฟิล์มเลย โดยวันนี้เราไปดูกันครับว่าราคาที่ทาง Nikon ประเทศไทยนะครับได้เปิดออกมากับเจ้าตัว Nikon ZFC นะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โดยราคานะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC นะครับตัวบอดี้ครับจะมีราคาอยู่ที่ 34,900 บาทนะครับซึ่งตัวบอดี้ตัวนี้ครับก็จะเป็นสีเงินนะครับราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเรียบร้อย ส่วนใครนะครับที่สนใจซื้อพร้อมเลนส์ kit นะครับก็ตัว kit นะครับเป็น kit ตัว 1650 นะครับราคาจะอยู่ที่ 39,900 บาทครับส่วนใครที่อยากได้แบบ Special Version นะครับก็จะมีเซตพร้อมNikkor นะครับ 28 มิลนะครับ f 2.8 SE ครับซึ่ง SE ก็จะเป็นเลนส์ที่ออกแบบมานะครับแล้วก็ขายนะครับเฉพาะกับเจ้าตัว Nikon ZFC เท่านั้นครับไม่มีการขายแยก ราคาตัวนี้ครับก็จะอยู่ที่ 42,900 บาท โดยโปรโมชั่นนะครับในช่วงเปิดตัวนะครับก็จะมีโปรโมชั่นนะครับในการผ่อน0%นะครับนาน 24 เดือน กับบัตรเครดิตนะครับ Citibank นะครับตัว Ready Credit นะครับแล้วก็ SCB Speedy Cash ครับนอกจากนี้ครับในช่วงเปิดตัวนะครับก็จะมีของแถมพิเศษครับก็คือ Sakura Mini Bag นะครับมูลค่า 1,200 บาทครับเอาไว้ใส่พวก accessory นะครับให้เข้ากับตัว ZFC ครับถ้าถามนะครับว่าเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้มีราคาที่อุ้ยแพงไหมนะครับผมคงไม่ได้บอกว่ามันแพงจนจับไม่ได้ดีกว่าครับแต่มันเป็นราคาที่ถ้าคนมองกล้องครั้งแรกครับคนเขาจะไม่คิดว่ากล้องตัวนี้ราคา 40,000 อ่ะคือด้วยขนาดของกล้องเจ้าตัว ZFC อะไรพวกนี้ครับมันเป็นกล้องระดับ mid range นะครับซึ่งราคาโดยปกติในกล้องระดับนี้ที่เปิดตัวออกมาครับมันจะอยู่ราคาแถวๆประมาณ 30,000 ต้นๆนะครับหากถึง 30,000 กลางๆพร้อมเลนส์ kit แต่ตัวเนี้ยเมื่อคุณซื้อพร้อมเลนส์ kit อะครับราคามันจะกระโดดขึ้นไปอีกประมาณ 5-6 พันซึ่งถ้าถามว่าแพงไหมเอางี้แพงไหมเมื่อเทียบกับราคาต่างประเทศไม่แพงครับเมื่อเทียบกับราคาต่างประเทศแต่แพงเมื่อเทียบกับความรู้สึกคนว่าเราต้องจ่ายเงิน 40,000 เพื่อกล้องตัวเนี้ยอันเนี้ยคือความรู้สึกส่วนบุคคลที่อยากจะแชร์กันก็แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยมันแพงหรือมันถูกก็มาพูดคุยกันได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยนะครับกันได้ที่ด้านใต้เลยสำหรับกำหนดการวางขายนะครับเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ครับจะอยู่วันที่ 28 กรกฎาคมนะครับหรือถ้าวันเนี้ยวันที่เราถ่ายกันคือวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ ก็จะอีกประมาณ 10 วันให้เราสามารถ pre-order ซึ่งทาง Nikon แจ้งว่ายอดจองของ Nikon ZFC ทั่วโลกครับมีความต้องการสูงอย่างมากก็ใครที่มีความแบบ สนใจพิเศษก็อาจจะต้องรีบจองกันนิดนึงนะครับกับราคานี้ชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับกับ Nikon ZFC นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ครับผม First ครับจาก The Peak เนอะก็ขอมาอัปเดตข่าวกันแค่นี้ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ผมกับช่อง The Peak ด้วยส่วนวันนี้ครับผม First ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ